จากคลิปที่แล้วนะครับที่เป็น YAMAHA A1R ตัวนี้เป็น YAMAHA A1R อีกตัวหนึ่งแต่ว่าเปลี่ยน Nut Saddle เป็นกระดูกนะครับ fret twelfth Music Shop and More วันนี้เสนอตอนกีตาร์ YAMAHA A1R อีกสักตัวนะครับ ราคาณต้นพฤษภานี้นะครับ สองห้าหกแปด เนี่ย ราคา สองหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับ ก็เลยมีกระเป๋ามาด้วยนะฮะ ก็อยากสั่งกับ fret twelve หรือว่าไปซื้อที่อื่นก็ได้นะครับ แล้วก็ค่อยมา set up ทีหลัง หรือ modify แบบนี้เปลี่ยน Nut Saddle เป็นกระดูก ทีนี้เสียงจะเปลี่ยนมากน้อยแค่ไหนเนี่ย <laughs> บังเอิญในคลิปที่แล้วเนี่ยมันเว้นช่วงนานนะครับ หลายเดือนกว่าที่จะมาทำตัวนี้นะครับ อ่าตัวนี้ผมถอด nut ของเดิมนะครับ เป็นพลาสติกแข็งแบบฉบับของ YAMAHA เดี๋ยวใส่แบบกระดูกเข้าไปนะครับ แต่ต้องแต่งก่อนนะ ของเดิมเนี่ยมี shape ที่เรียกว่าลาดเอียงกว่า สันคมกว่า แล้วก็ผอมกว่านะครับ ก็ทำการ Copy แล้วเดี๋ยวไปแต่ง อุ้ยเขาทำอะไร แต่ง nut กระดูกนะครับ ให้มีขนาดใกล้เคียงกันนะครับ แล้วก็ขั้นตอนนี้คงไม่มีใครใส่สลับนะครับ แล้วก็ผมจะใช้กาวร้อนนะครับ ในการแปะ nut กลับคืนที่เดิม ก็เคยเจอคอมเมนต์นะครับ บางกลุ่มเนี่ยเหมือน anti แล้วก็ไม่ชอบกาวร้อนจะไม่ให้ใช้เลยนะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ผ่าน fret twelve ไปได้เลยนะครับ เพราะ fret twelve ใช้แต้มไม่มากนะครับ กัน nut หล่นนะครับ ลบเหลี่ยมลบคมเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทำการใส่ saddle กระดูกนะครับ แล้วขึ้นสายอีกที หลังจากใส่สายขึ้น pitch เรียบร้อยวัดคอด้วยไม้บรรทัดนะครับ คอค่อนข้างตรงนะ อยู่ในระดับตรง แล้วก็อันนี้เป็นภาคไฟฟ้าของ YAMAHA ซึ่งหน้าตาถ้าใครเคยมี Compact Series นะ หน้าตามันคล้ายๆอันนี้แหละ แล้วก็ปรับย่านกลางได้เหมือนกัน แต่คิดว่าน่าจะพัฒนานะ พัฒนาจาก Compact Series เยอะนะ Compact Series ก็ดีอยู่แล้วนะ จริงๆแล้วเนี่ยสายหกวัดได้เท่านี้นะครับ ไปจบที่สายหนึ่งนะครับ ได้องศาแล้วนะครับ เดี๋ยวทำการถอด saddle มา mark ด้วยเมจิกนะครับ ได้องศาเฉียงๆแบบนี้นะครับ ตอนนี้เป็น saddle กระดูกแล้วนะ แล้วก็ต้องบอกเพื่อนๆนะ คือจริงๆอ่ะ nut และ saddle ที่มันเป็นพลาสติกแข็งแบบ YAMAHA ไม่แย่ดีเลยแหละ แล้วก็ดีกว่าพลาสติกทั่วไปที่ผมเจอในยี่ห้ออื่นนะครับ อ่ะสายหนึ่งสายหกไม่ใส่สลับโดยเด็ดขาดนะครับ เหลือเมจิกไว้นิดหน่อยเพื่อให้แน่ใจว่าเราไม่ได้แต่งเยอะเกินไป ภาครับเสียงของ A1R เป็น piezo นะครับ แต่เป็น piezo แบบเหมือนแท่งโลหะ สีทองแดงอะไรพวกเนี้ยนะ ไม่ได้หุ้มยางนะ ถ้าแบบที่เราเจอบ่อยๆ มันจะไปหุ้มยางดำๆ อันนั้นมันจะหนาไปนะครับ อันนี้โลหะสัมผัสกับ saddle กระดูกเลย saddle จบเรียบร้อยแล้วนะครับ ด้าน nut ยังแต่งร่องได้อีกนะครับ ให้สายทั้ง หก เส้นสูงเสมอกัน ทีนี้ถ้าเพื่อนๆสงสัยว่าเสียงเหมือนหรือต่างกันอย่างไรนะครับ ย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้ อ้าวทดลองเล่นหน่อยครับ
อ่ะตัวนี้คือ YAMAHA เอาพูดคอแคกหน่อยนะ ตัวนี้คือ YAMAHA A1R นะครับ ภาคไฟฟ้าสุดยอดมากนะ ถ้าไม่เสีย อันนี้คือภาคไฟฟ้าที่ยอดเยี่ยมมาก คือมันอีกนานกว่าจะเสีย พวกเสียคือตอนนี้มันจะเป็นพวก P Compact Series อะไรพวกเนี้ย หน้าตาคล้ายกัน แต่ตัวนี้มันเป็นตัวที่อัปเกรดมาจาก Compact Series นะครับ รุ่นพี่ เป็นการต่อยอดนะ ดีมาก A1R ดีมาก น่าจะย่อมาจาก Acoustic Resonator อะไรสักอย่างนี่แหละ อันนี้มั่วๆนะ แต่ตัวนี้เนี่ยเจ้าของเคย set up มาแล้วนะครับ แล้วก็ผมก็เลยขิงนะเซ็ตเตี้ยเตี้ยแล้วเตี้ยลงไปอีก <laughs> แล้วก็เปลี่ยน nut saddle เป็นกระดูกนะครับ สายเดิม สายเคลือบน่าจะใส่ Elixir มานะ อ่ะคราบกาว เดี๋ยวขูดออกแป๊บ อืม ไป โอ้ คอดี fret ดี pickguard เท่นะ เรียบร้อย กลับบางนา
เรียบร้อยนะครับ และนั่นคือ YAMAHA A1R เปลี่ยน nut saddle เป็นกระดูกนะครับ เสียงต่างจากเดิมแน่นอนนะครับ แต่ชอบหรือไม่ชอบนี่เป็นเรื่องรสนิยมส่วนตัวนะครับ ตัวนี้เนี่ย set up ไป หกร้อย แล้วเปลี่ยน nut saddle เป็นกระดูกไปอีก หนึ่งพัน Modify เพิ่มไปจากของเดิมนะครับ ของเก่าส่งคืนเจ้าของทั้งหมด ขอให้มีความสุขกับการเล่นดนตรีทุกท่านและกีตาร์ดีๆ มีให้ดูทุกวันที่นี่กับ fret twelve Music Shop and More เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ